สวัสดีครับ ผมเห็นคลิปในเพจคุณชินภัทร สวัสดิ์รัตนชัย ชื่อนี้ผมอ่านจากภาษาอังกฤษ ถ้าผิดขออภัยด้วยครับ คลิปนี้พูดถึงแบบเรียนมัธยมที่สอนกันในโรงเรียนเขมร สอนให้เกลียดชังคนไทย การปลูกฝังความคิดแบบนี้ อยู่ในหัวนักเรียนเขมร โตขึ้นก็สืบทอดความคิดเช่นนี้ตลอดมา จนนำไปสู่การปะทะกันหลายครั้ง รวมถึงครั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นานมาแล้วเพื่อนพูดให้ฟังว่าเขมรเป็นประเทศที่ถูกสาปมาถึงวันนี้ก็เข้าใจแล้ว ดูแล้วเขาไม่มีความคิดแบบคนไทยเรานะครับ ก่อนฟังคลิปให้ดูภาพนี้ก่อน ลองดูคลิปที่ช่องเนชั่น ลงพื้นที่ สัมภาษณ์พระที่ชายแดน หลวงพ่อพูดว่าอย่างไรลองฟังนะครับ แล้วจะต่อด้วยคลิปที่เขมรเขาสอนกันในโรงเรียนมัธยม จากเพจคุณชินภัทร สวัสดิ์รัตนชัยต่อไป ขอบคุณผู้โพสต์คลิปนี้ด้วย สวัสดีครับ
น่าเชื่อถือมากและสามารถเล่าได้เลยนะคะ พระครู
ครับ
ในพื้นที่นั้นแหละ
ครับเป็นเจ้าคณะตำบลนะครับโซงนะครับอำเภอน้ำยืน
ค่ะ อืม
จังหวัดอุบลราชธานีท่านเกิดที่นี่โตที่นี่และปัจจุบันก็จำพรรษาอยู่ที่นี่
ให้ท่านเล่าให้ฟังได้
นะครับ ว่าประวัติศาสตร์พื้นที่นี้มันไม่เคยเป็นข้อขัดแย้งมาก่อนเลยครับ
อืม
แต่ก่อนมันไม่มีอะไรนะอืม
ก็คือเขาก็มาอยู่ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆเป็นตลาดเป็นอะไรอืม
เป็นตลาดเป็นไม่ใช่หมู่บ้านหรอกเป็นตลาดละตลาดไอ้
อ๋อเป็นตลาด
ขายขายพวกหมู
ผ่อนปลนเออ
พวกอ่าคนคน
ขายสิ่งของต่างๆนี่แหละขายพวกของป่าของอะไร
ไม่มีอะไรสิ่งก่อสร้างไม่มี
สิ่งปลูกสร้างมันไม่มีหรอกคือเขาจะเอา ของป่าของอะไรมาขายทีนี้เขาขายเสร็จขายอะไรเขาก็กลับบ้านเขา
ครับ
ก็ไม่มีอันนี้หรอกก็มีแต่ทหารอยู่ทางเขาก็อยู่ไม่มากหรอก
แล้วหลวงพ่อเคยเคยไป ที่ที่นั่นไหมฮะที่ที่ช่องอานม้าเนี่ย
โอ้ยไปประจำ
โอ
อืม้
ยก็ตั้งแต่อันนี้ก็
ตักบาตรสองแผ่นดินสามแผ่นดินพระครูนี่แหละ
ไอ
สงกรานต์ปีใหม่
ช่วงออกพรรษาจะ พาญาติโยมไปทอดกฐินประจำ
อืม
ไปทำบุญที่จอมกสารน่ะ
ครับ
เออ มีอะไรก็ขนไว้ให้เขา ช่วงเข้าพรรษานี่ดอกไม้ธูปเทียนพวกผ้าอาบน้ำฝนอะไรต้องขนไปถวายเขาไปช่วยเขา
อืม แสดงว่า เมื่อก่อนมันไม่มีข้อสงสัยว่าเป็นของไทย
ไม่ ไม่เออ
อืม แล้วทำไมวันนี้มันถึงกลายเป็นว่าเขามาอ้างว่าเป็นของเขา
ก็เขาขึ้นมาอยู่ไง
อืม
เออ ก็เขาขึ้นมาอยู่ช่วงที่เขาไอ้มีสงครามเนี่ย
ครับ
อืมเขาก็ว่าอ้างสิทธิ์ว่าเป็นของเขา
อืม
เออที่ที่จริงมันเป็นของเรา
อืม
เออ เป็นของเรา โอ้ยลงไปตั้งแต่สมัยไอ้เขาบุกเบิกทางใหม่นู่น
ครับ
ลงไป มีทุ่นระเบิดกับระเบิดเยอะแยะเลย
อืม
ไปกับหลวงพ่อวัดน้ำยืน
ครับ
เดินเท้าไปนะ
อืม
เออลงไปนะไปเยี่ยมโยมหลวงพ่อ
ครับ
อืมไป เดินทางไปตั้งแต่เขาบุกเบิกทางใหม่ๆแหละ เดินตามไอ้โขดหิน
ครับ
เพราะว่ากลัว มันเหยียบระเบิด
กลัวระเบิด
ตอนนั้นยังเก็บออกไม่หมด
ไง เออยัง นี่จะทุ่นระเบิดเลย
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดินจากคืออยากให้ทหารเนี่ยไปควบคุมคุมไว้ให้หมดเลย
นี่ไปไปถึง ฮะ
ไม่ต้องให้เขาขึ้นมานะ
อืม
ถ้าขึ้นมาอีกโอ้ลำบากอีก
อืม
เออเออคือไม่ต้องขึ้นมาเลย ก็บอกลูกศิษย์หน่อยนะลูกศิษย์เขาก็เป็นทหาร เขาอยู่นั่นแหละ ไปหา เอ่อลวดน้ำมาเลย อืมมาขั้นไว้ให้หมดเลยทางมันขึ้นมานะ
อืม ครับ
เอาแบบโหดๆไม่ต้องไม่ต้องอารลุ่มอร่วยเลย
ใช่ ใช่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 
มันจะดูเหมือนเราไม่มีน้ำใจไหมคะพระครู
ใช่ เรานั้นมีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลเขาแต่ว่าเขาน่ะไม่มีน้ำใจกับเรา
อืม
เออไอ้คนพวกนี้นี่ว่าใจมันไม่ได้นะ
ครับ
เออจริงนะ ไม่ใช่พูดเล่นนะ ตามที่เขาเออขึ้นขึ้นไปช่องงานมาเนี่ยไปสังเกตการดูเนี่ย ไอ้เราเนี่ยโอ้เห็นเด็กเห็นอะไรของเขาใช่ไหมเราซื้อนั่นซื้อนี่ให้มันกินสงสารเขา เรากลับไปบ้านมันมันไม่ถามเลย
อืม
ขนาดเขา ประสบอุบัติเหตุทั้งบ้านเขามารักษาที่ไทยเรา
ครับ
เราไปเจอ ก็เลยถามเขา ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นี่แหละค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่เขาว่าเจ็ดหมื่น
อืม
โอ้
ไอ้เราก็สงสาร ช่วยเขาไปสองหมื่น พอเขาหายเขากลับบ้านเขา ทีนี้ทีหลังเราไปทอดกฐิน เห็นหน้ากันไม่ถามเราเลย
โอ้โห
ไม่มีขอบคุณเลย
ไม่
อื้อหือ
ไม่มีเลย
อืม
คำว่าขอบคุณคำว่าเออหลวงพี่หรือว่าหลวงปู่ก็มาอย่างนั้นไม่ถามเราเลย
อืม
ขนาดนั้นนะไอ้คนพวกนี้
ครับ
ไม่เหมือนคนไทยเรานะ
อืม
คนไทยเราเนี่ยโอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไง
ครับ
อยู่ในแบบเรียนชั้น มัธยมศึกษาของเขมรเนี่ยคืออะไรหนึ่งในแบบเรียนเนี่ยในวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นม สอง เขาสอนอะไรหนึ่งคนไทยคือคนป่าที่อพยพมาจากจีนตอนใต้ เราคือคนป่านะฮะ
อืม
เนี่ยท่านผู้ชมฮะ ข้อสองนะครับ ไทยคืออะไรไทยคือโจร ที่ขโมยภาษาศาสนาและศิลปะวัฒนธรรมของเขมรนะครับ เนี่ยฮะ อยู่ใน วิชาสังคมศึกษามสองเหมือนกันที่เขาสอนกัน สามไทยคืออะไรไทยเท่ากับศัตรูตลอดกาลที่รุกรานกัมพูชาทุกยุค สอนในวิชาสังคมศึกษาชั้นม สี่ครับ เนี่ย โดยอธิบายเนี่ยถ้าแปลออกมานะครับสั้นๆเขาบอกว่า แบบเรียนวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นม สี่ได้กล่าวถึง สงครามระหว่างเขมรกับสยามหลายครั้งตัวอย่างเช่นตอนที่สยามเนี่ยสามารถเข้ายึดเมืองพระนครได้สำเร็จเป็น ครั้งที่สองนะฮะ ข้อสี่ครับไทยคืออะไรไทยเท่ากับประเทศที่พ่ายแพ้สงครามหลายครั้งในคำอธิบายถ้าแปลมาเป็นภาษาไทยแล้วนะครับทางเขมรเนี่ยเขียนในแบบเรียนบอกว่า ไทยไม่ใช่ชาติที่ยิ่งใหญ่ แม้จะเคยมีชัยชนะเหนือเขมร แต่ก็ต้องพ่ายแพ้ให้แก่พม่าถึงสองครั้ง นี่อยู่ในแบบเรียนวิชาสังคมศึกษาชั้นม สาม
อืม
นี่ครับ ต่อมาครับอันที่ห้าไทยคืออะไร ไทยเท่ากับประเทศที่การเมืองวุ่นวายไม่มั่นคง ในคำอธิบายแล้วก็แปลเพิ่มเติมเนี่ยก็บอกว่าไทยเนี่ยมีการแทรกแซงรัฐประหารอยู่บ่อยครั้งทำให้ประเทศไทยไม่เป็นประชาธิปไตยและต้องสูญเสียโอกาสในการพัฒนาประเทศ ปรากฏอยู่ในแบบเรียนวิชาสังคมศึกษาชั้นม สาม ทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมฮะย้ำว่าเขียนอยู่ในแบบเรียนจริงที่ใช้สอนเด็กเขมรมาหลายรุ่นโดยเด็กเขมรเนี่ยถูกปลูกฝังให้เกลียดประเทศไทย
อืม
ตั้งแต่ยังไม่รู้จักคนไทยเลยโตมากับความเชื่อที่ว่าไทยคือศัตรูตลอดกาลและต่อมาก็ถูกทำเป็น fake news เป็น hate speech นะครับเป็นคลิปนะครับด่าคนไทยต่างๆนานาเนี่ยฮะ
กัมพูชาเนี่ยเขามีความรู้สึก ในแง่ลบกับเราถ้าย้อนไปดูการปลูกฝังเหมือนเป็นการเพาะบ่มเมล็ดพันธุ์ให้เกิดความชิงชังในเชื้อชาติของเขา
ใช่
กับคนไทย
ทุกวันนี้เราเกิดคำถามไงพูดแบบบ้านๆนะมึงเป็นอะไรกับกูนักหนา
อืม
เนี่ยในแบบเรียนเขมรมีอยู่จริงอันนี้ต้องขอบคุณนะฮะบทความงานวิจัยชื่อภาพแทนไทยนะครับในแบบเรียนวิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาของกัมพูชาของผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาญชัยคงเพียรธรรมม.อุบลราชธานีอีกครั้งด้วยนะฮะ
อืม